สวัสดีสาวน้อย มาถ่ายเซลฟี่กันไหมอ่ะ เฮ้ย นาย นาย นายบังกล้อง นาย พี่ลิงจะถ่ายรูป เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมาแย่งกันตรงนี้กันจังวะ ไปตรงอื่นก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย ติดคน ติดคน จะถ่ายเซลฟี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามาอยู่กันในด่านโปเกม่อนโกเย้ วันนี้เนี่ยเราจะต้องตามจับโปเกมอนต่างๆนะคะ ซึ่งเกสลองเข้ามาเล่นได้ประมาณ 5 นาทีที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้มา 2 ตัวค่ะ เดี๋ยวดูในโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ เนี่ยมันจะมีเป็นตัวปูน้อยนะคะ เกสก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ มันชื่อพาลัส โอเค ตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวคล้ายๆกับโปเกมอนนะคะ ชื่ออิเล็กโทรนโอเค เดี๋ยวเกสจะไปจับต่อแล้ว ไปลุยกันเลย เย้
พี่ลิงอยากจับโปเกมอนแล้ว โอ้โหตื่นเต้นมากเลย
เอ๊ะเกสไม่แน่ใจว่าลงไปในน้ำได้ไหมได้นะคะ โอ้โห แล้วก็ไม่ตายด้วย แต่ในน้ำเนี่ยดูแล้วไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย โอ้โห คนเล่นเยอะมาก เราสามารถเลือกสีทีมได้ด้วยนะคะ แต่เกสว่าจากที่ดูๆแล้วเนี่ย สีฟ้ากับสีแดงคนเยอะมากเลยนะ เกสอยู่สีเหลืองดีกว่า โอเค ไปกันเลย ดูก่อนนะคะว่ามีตัวไหนน่าจับบ้าง อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราสามารถจองห้องพักแล้วก็นอนอยู่ที่โรงแรมได้ด้วย เอ๊ะ ตัวอะไร ตัวอะไร อ้าวไม่ใช่นะคะ <laughs> เป็นกระป๋องน้ำ
พี่ลิงหิวแล้วกินอะไรก่อนเถอะ
กินก่อน
ยัมมี่ยัมมี่
โอเค อันนี้คืออะไรคะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวตัวเราลอยได้ด้วย อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เกดเหมือนว่าจะเจอ อายา ตรงนี้มันเป็นจุดสัญญาณเรียกโปเกมอนหรือเปล่า ใช่ไหม โอเคค่ะ อันนี้คือถ่ายรูปนะคะ <laughs> ถ่ายรูปเซลฟี่
โอ้พี่ลิงไม่อยากถ่ายรูปแล้ว
อ๋อ ตรงนี้มีขายของด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ซื้อ เราไปตามจับกันต่อดีกว่า เย้เย้ เอ๊ะ จะไปจับที่ไหนดีนะ ตอนนี้เนี่ย เรายังไม่เจอเลยนะคะ จาก2ตัวเมื่อกี้ที่เกดจับไปนะคะ โอ้ มีเลี้ยงเด็กอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ เฮ้ย นั่นตัวอะไรหรือเปล่า เอ้า เฮ้ย เป็นเด็ก เดี๋ยว ตัวอะไรวะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ไม่ใช่นะพี่ลิงว่ามันไม่ใช่หรอก นี่มันเด็กชัดๆเลย
ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เกดไปเดินตามหาแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ไปหากันต่อเลยนะคะ ฮึบ เอาขวดน้ำ เราสามารถกดวิ่งได้ด้วยนะคะ วิ่ง <laughs> เราจองบ้านก็ได้นะคะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเสียงอะไร อุ้ยคุณได้แล้วว่าฉันอยากได้บ้างอะ เดี๋ยวนะ บ้านหลังนี้ก็ไม่มีคนใช่ไหม มีโปเกมอนอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่า โอ้โห
ไม่ใช่เวลามานอนพี่ลิงว่ามันไม่ใช่เวลามานอนเลย
นี่เดี๋ยวเกจะอยู่บ้านหลังนี้ดีกว่านะคะ มันอยู่ใกล้ๆ อ้าวมีคนแล้วเหรอ โอ้โห เดี๋ยวดูข้างบนแป๊บนึงนะคะ ก็มีคนแล้วอีกนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ้ย อันนี้ไม่มีคนค่ะ บึบ เรียบร้อย ตอนนี้บ้านหลังนี้เป็นของเราแล้วนะคะ เราคลิกแล้วก็ล็อกบ้านได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้บ้านนี้เป็นของเราแล้วค่ะ ที่บ้านเนี่ยมันจะมีเป็น ตู้อบไมโครเวฟด้วยนะ มีตู้เย็นด้วยค่ะ อ้าว แล้วแกจะโยนลูกโปเกบอลทำไมเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็มีเตียงเลี้ยงเด็กด้วย โอ้โห อาบน้ำแป๊บ
โอ้โห นี่มันไม่ใช่เวลาอาบน้ำนะเกตออกไปเลยนะ ไปจับโปเกมอนเถอะ
ออกก่อน อ๋อ ล็อกบ้านอยู่ โอเค เดี๋ยวเราต้อง unlock บ้านแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ล็อกอีกสักทีหนึ่ง เพื่อกันคนเข้ามานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตามหาโปเกมอนกันเลย วู้ฮู้ โปเกมอนเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดเลย อยากได้โปเกมอนนะ มันไม่เกิดเลย โอเค วิ่งแป๊บ วิ่งแป๊บ โอ้ย ไม่โปเกมอนเกิดเลย เดี๋ยวนะ ลองขึ้นไปดูด้านบนดีกว่านะคะ มีไหม มีไหม เอ้ย นี่ไง จับเลย เย้ ได้แล้ว วู้ฮู้ โอเคค่ะ เก็ตได้เป็นตัวไลชูมาแล้วนะคะ โอ้โห ไลชู ไลชู วู้ฮู้ โอเค เดี๋ยวไปรอตัวต่อไปกันเลยนะคะ เลื่อนสไลเดอร์แป๊บ โอ้โห มึน
พี่ลิงมึนแล้ว
โอ้โห โอเค เดี๋ยว อันนี้เขาทำอะไร เขาจะฆ่าตัวตายทำไม เดี๋ยวเกดขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะคะ เมื่อกี้เนี่ย พอขึ้นมาทางด้านบนบนนี่แหละ เลยเจอโปเกมอนเลยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ดูสถานการณ์ก่อน อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เอ๊ะ อ๋อ เป็นสีๆเฉยๆธรรมดานะคะ เหมือนท้าสู้กันหรือเปล่า เกดไม่แน่ใจ วิ่งไป วู้ วู้ฮู้ ไปแล้ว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  เอ๊ะ แล้วในยิมเนี่ยจะมีบอสไหมคะ ดูแป๊บหนึ่งนะ คือไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวอันนี้คือปะโถเค้ก <laughs> ยิมนี่มันไม่ใช่ยิมแบบในโปเกมอนนะ นี่มันโรงยิมออกกำลังกายชัดๆเลย โอ้โห อันนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ มีเสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมขายเพียบเลย ว้าว
พี่ลิงไม่อยากแต่งหน้า ถ้าแกซื้อมาหน้าพี่ลิงหายแน่เลย
ฮัลโหล เขาสวัสดีเรามานะคะ เราทักทายเขากลับแป๊บหนึ่งนะคะ ฮัลโหล <laughs> วู้โอเค เดี๋ยวเกไปตามจับต่อดีกว่า หุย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 นี่โปเกมอนหรือเปล่า หุยเกเจอแล้ว โอเค จับเลย จับเลย เรียบร้อย โอ้โห งูน้อย เดี๋ยวดูสิคะว่าเขาชื่ออะไรนะคะ ชื่ออีคาน อ่านถูกป่าวะ <laughs> โอ้โห ได้งูมาอีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ เย้ ไปดูดีกว่าว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไร หุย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 เกเจออีกตัวหนึ่งแล้ว ว้าวว้ายของใคร <laughs> โอเค เรียบร้อย ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ เป็นตัวคล้ายๆกับ ต้นไม้ ชื่อเบลสเปานะคะ ขอบคุณมากเลย เย้ ขอบคุณมากเลยนะ จ้าแดโอ้โหดูหน้า <laughs>
ทำไมนายทำหน้าแบบนั้นล่ะ Thank you thank you
เย้ เอ๊ะมีตรงไหนอีกนะ เฮ้ย ตรงนู้น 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 ใช่ไหม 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 ใช่ไหมปะโถนอนตาย ตายแป๊บ <laughs> ขอตายแป๊บ เอ๊ะแล้วพวกตามรูๆอย่างนี้ล่ะคะ โอ้ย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  ปิดแป๊บ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เกจะลองลอยขึ้นไปดูนะคะ โอเค มองทางด้านบนเนี่ย น่าจะ work นะ เฮ้ย แล้วลงไงวะ
ลงไง ว้า
<laughs> แค่เนี้ย มันคือแค่เนี้ยน่ะเหรอ แล้วอันอื่นนี่คืออะไรคะเนี่ย อ๋อ ใช้เงิน Robux ซื้อนะคะ เราจะไม่ซื้อนะ โอ้โห มีนั่งลงด้วยนะคะ อันนี้เป็นกฎช่วยเหลือค่ะ โอเค เราวิ่งเหมือนเดิม โอ้ นี่เขาซื้อกันหรืออย่างไร เฮ้ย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 เจอแล้ว เจอแล้ว เดี๋ยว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  ขอจับหน่อย อู้หู เย้ เดี๋ยวนะ มันคือตัวไฟตัวนี้ใช่ไหม ชื่อแกสตรีนะคะ เป็นตัวผีนั่นเองค่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเกตได้แล้วนะ วู้ วู้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราไปตามหากันต่อเลย อุ๊ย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 เจอแล้วตาตาค่ะ เรียบร้อย ดูซิว่าได้มาหรือยังนะคะ นี่ ตาตามาแล้ว
เย้พี่ลิงได้โปเกมอนเยอะแล้ว เกต้องเก็บให้ครบเลยนะ
โอ้โหพี่ลิงเกสคงจะไม่ครบหรอกวันเนี้ย <laughs> มันหายากมากเลยนะเกสบอกเลยนะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งวิ่ง เรามาวิ่ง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 นะมอนทาโร่ <laughs> เราก็จะวิ่งกันไปนะคะ วิ่งเพื่อไปตามหาตามล่าโปเกมอนนะ เอ๊ะในโอ้โห ปูจ๋า เอาปูจ๋าปูจ๋าปูปู ปู ไม่ได้ รู้สึกว่าปูตัวนี้นะเกสจะได้แล้วหรือเปล่า นี่ไง ใช่นะคะ เกสได้แล้วนะ ต้องกดอีกทีนึงสิวิวไม่ได้นะคะ ถ้าจับแล้วเนี่ยมันจะจับอีกไม่ได้นะตัวเดิม เอ๊ะไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เกสพยายามจะลงน้ำมากเลยนะ เกสอยากได้ไข่คิง ไข่คิง
<laughs> อย่าจับมันเลยคอยคิงมันอ่อนนะพี่ลิงไม่ชอบคอยคิงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนนู้นบนนู้นบนนู้นมีตัวอะไรไม่รู้ค่ะ ขึ้นไปแล้ว หยุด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 จับมัน จับมัน
เย้ เย่เย่ตัวนี้พี่ลิงชอบมากเลยมันสะกดจิตได้นะ
ชื่อแอบรานะคะ
โอ้โหตัวนี้มันสะกดจิตได้พี่ลิงชอบเลย
โอ้โห มันมีอยู่บนหลังคาด้วยนะคะเนี่ย เอ๊ะมีอีกไหมมีอีกไหมเดี๋ยวเกดจะลอง รอยไป โอ้โห แตกเลย โอเค เดี๋ยวรอดูตัวต่อไปเลยค่ะ อุ้ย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 เหมือนเกดเห็นอะไรข้างบนนู้นนะคะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนแป๊บ อ้าว ไปไหนแล้ว โดนจับไปแล้ว โอ้โห
เกช้ามากเลยนะพี่ลิงว่าแล้วว่าเกต้องจับไม่ทันคนอื่นเขานะ
โอ้ยเสียใจ เสียใจมาก ตัวอะไรวะเมื่อกี้ โอ้โห เห็นแวบๆจริงๆนะคะ เฮ้ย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 ตรงนู้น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 ถือลูกบอลไว้ก่อนนะคะ โอ้โห ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ขอฉันจับด้วย ตัวอะไร ไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่ มันเป็นตัวละครนะคะ ที่เขาแต่งเป็นเต่า อุ้ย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 เมื่อกี้โดนเอาไปแล้วเลย เดี๋ยว โอ้โห ต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ อุ้ยทำไมมีเด็กน้อยด้วยอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นจริงๆอ่ะ มันต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ โดนเอาไปอ่ะ โอ้โห เซ็งมาก เซ็งมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจออีวุย อีวุย อีวุยมาเกิดตรงหน้า วู้ ไหนดูสิ สุดสวยอีวี
เย้ พี่ลิงได้อีกแล้วอู้ เย้พี่ลิงเก่งมากเลย <laughs> คนอื่นจับพี่ลิงไม่ทันนะ พี่ลิงเก่งจิกแล้วนั่นเนี่ย อึบอึบ
ปีนต้นไม้ไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคิดว่ามันต้องมีอีกนะคะ เมื่อกี้มันเกิดปึ้งมาตรงหน้าเกดเลยอะ คือไปแล้วเร็วๆเกดอาจจะหาตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยเข้ามาเล่นในนี้ได้เลยนะ สนุกมากเลยอ่ะ เป็นการจับสะสมโปเกมอนนะคะ แต่เกดว่าไม่มีการสู้กันนะ มีแต่ตามล่าหาโปเกมอนอย่างเดียวนะคะ โอเค ขอไปพักผ่อนที่บ้านก่อนนะ ปลดล็อก โอเค จริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแต่เตียงให้เรานอนพักผ่อนนะ อ่ะตื่น
เข้ามานอนแค่เนี้ยนะ พี่ลิงก็นอนได้
โอเคนะ เดี๋ยวเราจะวิ่งกันละ อุ้ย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 ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอ
เย้
ชื่อว่า บันบาซ่าเหรอคะ เอ๊ะ ตัวนี้ไม่ใช่ฟูจิกิดาเนะใช่ไหม ที่จำไม่ได้นะ แต่รู้แค่ว่ามันเป็นพืชนะคะ โอเค
สวัสดี สวัสดี
โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนนะคะ อุ๊ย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 เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว วิ่ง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 แป๊บ วิ่งแป๊บ ใช่ไหม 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 ปฏิโทคน
ทำไมนายแต่งตัวเหมือนโปเกมอนเลยล่ะนาย สีฟ้าๆเนี่ยเหมือนกันมากเลยนะนาย
เดี๋ยวเกดดูแป๊บนะคะ เราจะมองไปรอบๆ รอบๆเลยนะ รอบๆเลย เอ๊ะ น้องอายจัง โอ้โห น่ารักมากเลย อยู่สีแดงด้วยนะคะ เราอยู่คนละสีกันนะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวหาอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เอ้ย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 เจอแล้ว เจอแล้ว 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 นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยแล้ว ชื่อ ออฟดิส ออฟดิส นะคะ โอ้โห ชื่อไม่คุ้นเลยสักตัวเดียว <laughs> โอ้โห ว้าว เราเจอเหยื่อตัวสุดท้ายแล้ว
เหยื่อตัวสุดท้ายของเกรซ เย้เย้ เจ้าหนอนชาเขียวนี่เอง
วีเดิล วีเดิลนะคะ หน้าตาน่ารักมาก โอ้โห
ว้าว เก่งจังเลย เย้
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้เกสก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย
ผีลิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบาย